มากผมพูดเลย
ไม้มาแล้วพี่
<chuckles> ผมเป้า เออ ขอสองเจ็ดเจ็ดสามคันครับ ขอสองเจ็ดเจ็ดสามคัน
เฮ้ยพี่ใหม่เล่นอะไร ลูกเครื่องเหรอ
เล่นเอ่อเจ็ดเจ็ดเจ็ดคูณเจ็ดหนึ่งสองโอเคเอ่อสองหกแปดสี่สองเจ็ดเจ็ดเอ่อพอพอแล้วพอแล้วเอ่อพอแล้วพอแล้วพอแล้วพี่ก้าวเอาเป็นเอ่อเอ่อซุปคอนเหมือนเดิมโอเคเอ่อสองหกแปดสี่แล้วก็สองเจ็ดสามอ่ารวมรวมกันเป็นสามคันไปที่ปืนใหญ่นะครับเอ่อส่วนซุปคอนสามคันสามคันให้เกาะหน้าเนินนี้สองคันนะครับตรงนี้หนึ่งคันนะครับไปอ่ะอ่าหลีกหลีกอ่ารถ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 เร็วไปก่อนนะครับ
มันเต็มแล้วเหรอพี่ใหม่
อ่ะเตรียมเตรียมแล้วเตรียมแล้วเป็นไงจะเติมเอ่อ Wot พัดเหรอ
ใส่ก็ซื้อมา
วอตพัดก็มา
<laughs>
ย่อแล้วไงย่อแล้ว <laughs> จีโอจี
<chuckles>
นี่พี่พี่
ถามพวกมัน
พี่พี่พี่ยิ่งกว่าใหม่นะพี่เรียกว่าพัดเลยนะเติมพัดยัง
<chuckles> เดี๋ยวต่อไปมันอาจจะมี วี ไอ พี พรีเมียมมาอีกแล้ว <laughs> เยอะแยะ
อุ้ยสองหกแปดสี่มันวิ่งเร็วจังที่ผายแล้วผากลางมาแล้ว
เรียกอะไรก็ไม่มีผล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเลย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 ครับไปเลยสองสามอ่าโฟกัสอ่าโฟกัสไอ้
เนี่ย
ห้าสิบเอ็มก่อน
เอา อี ห้าสิบ เอ็ม ตรงนี้ก่อนพี่
ยิงเบาเกินคันเนี้ยไอ้เหี้ย
เอาโฟกัส อี ห้าสิบเอ็มโฟกัส อี ห้าสิบเอ็มโอ้
มันเร็วเว้ยไม่
ซุปคอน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 ยิงก่อนยิงก่อนโอ้โห
กลางโอเค
เอ่อเอ่อซุปคอนเราต้องลงเราต้องลงนะเราต้องลงอ่ายิงยิงโฟกัสโฟกัสเรื่องนั้นก่อนไม่เขาเร็วไงเราก็ต้องเอ่อไปไปเหมือนกันกันไว้อย่างนี้นะมากันผมกันโดนชนอย่างนี้นะ
โอ้เขาแล้วเขาเอา อี ห้าสิบ เอ็ม วิ่งชนเลยอ่ะ
ใช่ใช่เราก็ต้องเร็วเหมือนกันไงเราจะไปเออเมื่อกี้ขอวิ่งห้า
ไม่ใช่รถรถมันชนแรงพี่
วิ่งหา
อี ห้าสิบ เอ็ม อ่ะ
เราเป็นซุปคอนพี่บอกซุปคอนเธอจะเถียงพี่ทำไม
ไอ้ผมหมายถึงสองเจ็ดเจ็ดผมพี่
เออเออ
หักหลบมันไม่ทันดิมันวิ่งชน
เออเราก็ชนมันเลยสิเออสู้ออกไป
โอ้พี่ชนมันไม่ไหวอะดิมันชนเข้าแปดร้อยผมชนมันเข้าสามร้อย
เออ เอา แสดงว่าเธอเป็นรถหนักแน่นะ
อืม
<laughs> ผมยังงงเลยกูรถหลังที่อะไรเนี่ย
<chuckles>
โอ้โหสัตว์
อีห้า อีห้าสิบเอ็มเขาแต่งแรงมาไง
เออเน้นเหมือนเหมือนเน้นชนเลยอ่ะชนผมเมื่อกี้หายไปแปดร้อยกว่า
ใช่ อันเน้นชนเน้นชนเขาวิ่งชนวิ่งชนวิ่งชนใช่ใช่
ไอ้เหี้ยลูกทองนัดละเท่าไหร่เนี่ย
ใช่
มันยิงโคตรเบาอ่ะ
เท่าเดิมเลยเนาะ
ยิงยิงได้สามนัด
ก็พี่บอกแล้วว่ารถมันยิงเบา